หมักแงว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 เอ้ยจานเปลือดูสิ มันคือหมักแงวหรือว่าอะไรนะ นี่มันเป็นของคนอีสาน
ลิ้นจี่อีสาน
อ๋อลิ้นจี่อีสาน
อืม
มันคือหมักแงว
อืม
ทุกคนดู เหมือนลิ้นจี่นะเฮ้ยเนื้อมันเหมือนเงาะว่ะ มันกินนี้รสชาติเป็นไงอืม
อืมอยากกินมานานแล้วสิ
อืม
อืม
อยากกินมัน อืม เปรี้ยวจิลี่เจ้าโล
อืม
โอ้ย
เปรี้ยวมาก
นึกว่าไม่เปรี้ยว
เขาต้องมีสูตรในการกินนะทุกคน
อืม อยากกินมานานแล้ว
อืม
เห็นแต่ในไอ้นี่ เราก็ไม่ได้กินสักที
แกะใส่ยัง
นี่เราทำแล้ว
อ๋อ
อันนี้มาจากอีสานแท้เลยนะ อือหือ
อืม
อือ
เป็นไง
อร่อย
อืม
อร่อยโคตรอ่ะ
อืม ถ้าใครชอบเปรี้ยวอ่ะแน่นอนที่สุดอ่ะอันเนี้ย
บางคนเขาบอกว่าให้กลืนเม็ดก็เลือก
เลือกเลย
อืม
อืม
เราคิดว่า เรากลืนไม่ได้
อืม
อืม
แล้วอะ ใครได้ดูก็ต้องน้ำลายไหลแล้ววะ
อร่อย อืม
อืม แกะใส่อีกดิ
อืม
อืมแกะดูเนื้อใส่อีก
อืม
ตอนนี้มันเป็นฤดูของมันนะทุกคนนะ
อืม
อ่า ไปหากินกันได้ ตอนนี้มันแพร่หลายแล้ว
อืม
น่าจะเข้ามาในกรุงเทพแล้ว มันแพร่มาทางราชบุรีบ้านเราแล้ว
อืม
มักไงเออผลไม้นำเข้านำเข้าจากอีสาน
ผลไม้นำเข้า อืม
มันคือมะแงวนี่รูปร่างลักษณะหน้าตาก็เหมือนลิ้นจี่เลย
ใช่
นี่แต่ว่ามันลูก
เหมือนทุกอย่างเลยนะ
เออมันลูกเล็ก
เปลือก
อืม
เปลือกก็เหมือน สีก็เหมือน
อืมเป็นไง เนื้อเยอะไหม
เนื้อก็ได้อยู่
อืม
แต่ว่าเนื้อมันคล้ายๆเงาะนะ
อืมแต่มันร่อนไหม
ไม่ค่อยร่อน
อืม
ถ้าให้เปรียบ มันเหมือนไอ้นี่เลยนะ ลิ้นจี่อ่อน
อ๋อ
ถ้าไม่ ถ้าไม่บอกว่าเป็นมักแงว เราก็จะคิดว่าเก็บลิ้นจี่อ่อนมาให้เรากิน
เออ
แต่สีมันแดงแล้ว
เออ เนื้อมันไม่ค่อยเยอะ
อืม นี่
อืม
เนื้อไม่เยอะแต่มันแซ่บ
อืม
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 มันคือหมากแงวอีสานนี่เอง
อืม
ใช้แนะนำให้ใช้เป็นยาระบายอย่างดีเลยอันเนี้ย
ใช่เหรอ
รับประกันเลย
อืม
อืม เคยกินในนี้ลูกมะขอยัง
อืม
เป็นไงลูกมะขอกับลูกนี้ เปรียบเทียบ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อืม
ความเปรี้ยว
อืม
แบบเด็ดเลยอ่ะเปรี้ยวเด็ดเผ็ดจี๊ดเลย
อืม คล้ายๆกัน
อืม
ลูกมะขอนี่เคยกินเมื่อสมัยนานมาแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินละ
เนื้อมันจะเป็นสีส้มๆอืม
อืม อืม
แต่ถ้าให้นั่นนะ ไอ้ ลูกลิ้นจี่เนี่ยเรียไอ้มังแงวเนี่ย มันก็จะมีพันธุ์หวานด้วยนะ
อืม
เออ มันจะมีพันธุ์แบบ หวานด้วย
อืม
อร่อย นั้นอร่อยเลย แต่นี้มันจะเป็นพันธุ์พันธุ์เปรี้ยว
อันนี้จะหวาน เป็นอันนี้จะหวาน
ใช่ แต่ว่ามันจะหากินยากมาก
อืม อืม
เพราะว่าที่ปลูกๆกันนะจะมีแบบนี้เปรี้ยวทั้งนั้นเลยแต่ถ้ามีพันธุ์หวานนะมันจะกินเข้าไปแล้วมันจะหวานเลย แต่มันไม่ถึงกับหวานมากเท่ากับลิ้นจี่นะแต่ว่ามันจะอมเปรี้ยวนิดๆคืออร่อยอ่ะ
เปรี้ยวแซ่บ อืม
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 ถ้ากลืนไม่ได้ก็น่าจะดี
ใช่ไหม
อืม
กลืนสิเขาก็กลืนกันมาขอเขายังกลืนเลย
เดี๋ยวมันไปตัน
อืมไม่ตันหรอก
อืม
อืม กินหน้า
แจ่วเราทำเอง
กินซะน้ำลายไหลเลย
อืม
อืม คนคักๆเลย
ทำเอง
อืม
แจ่วปลาร้า
ไหนๆขอดูดิดูดิดูดิ
แซ่บมาก
ตักใส่ช้อนดูดิให้ท่านผู้ชมได้ดูสิ นี่ลักษณะหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ทุกคน
อืม
นี่
โคตรจะแซ่บ
เจ แจ่วข้นๆเลยอ่ะ
อืม
อืม ใครอยากกินก็
อืม ไปหาเอา
หาเอาได้ทางเพจนะทุกคนนะ
อืมหายาก
รสชาติมันเป็นยังไงบอกท่านผู้ชมอีกทีสิ
มันจะออกเปรี้ยวๆนัว
อืม เนื้อไม่ค่อยเยอะ
ๆอืมเหมือนมะเคาะ
อืม
รสชาติคล้ายๆกัน อืม
แต่มันใช้สำหรับกินเปรี้ยวคนกินเปรี้ยวอ่ะ
ใช่ถ้าคนชอบเปรี้ยวอ่ะ
บอกได้เลยว่าอร่อย
อืม
อืม อืม
อืม อืมเปรี้ยว
ดูเม็ดดิ เม็ดดูดิ
อืม ไม่ใหญ่ก็มี
อืมเม็ดใหญ่ก็มีอืม
เออ
นี่ทุกคน มันเด็ดมาก
หายาก
อืม
อยากกินมันหลายวันละ
มะแงว ทางอีสานเขาก็ มันก็ทำกินได้แค่เนี้ย
อืม
เออก็กินเปล่าๆกินกับพริกเกลือมันมันเป็นผลไม้เปรี้ยวอ่ะ
อืม
มันก็จะทำได้แค่อย่างเดียว อืม เอาไปดองเอาเอาไปอะไรมันก็ไม่ได้เพราะว่าเนื้อมันไม่ ได้ขนาดนั้นแต่พอถึงหน้าจริงๆมันก็มี
ใช่
ผลไม้ชนิดนี้น่าจะชนิดเดียว ที่หากินได้เพราะว่าคนอีสานเขาชอบกินเปรี้ยวไง
อืม
อืม
เปรี้ยวจริง
เออเขาจะเอามาอย่างสมัยตอนเด็กๆนั้น โอ้ต้องเดินทางไกลอ่ะ เพื่อไปเอาอ่ะดงพระเจ้านู่นน่ะ
เปรี้ยว อืม ต้นเป็นใหญ่ใหญ่ไหม
ต้นมันก็เหมือนต้นลำไยนะ
เหรอ
อืมลักษณะ ใบเบยมันก็คล้ายๆกัน
อืม
เนี่ยใบมันนะเห็นไหมนี่ใบมันทุกคน นี่มันก็เหมือนเหมือนใบลำไยต้นมันก็เหมือนต้นลำไย
เหมือนใบลำไย
ลักษณะคล้ายๆกัน นะลูกมันก็เหมือนลูกลำไยเหมือนกันแต่ว่า
อืม
มันจะเรียวลูกลำไยมันจะกลม แล้วมันจะเป็น น้ำหนามตุ้มๆหน่อย
ลิ้นจี่อ่ะ
อ่ะ
เนี่ย
นี่
เปลือกลิ้นจี่เลย
เออ
ลิ้นจี่เป็นยังไงเปลือกมันเป็นอย่างนั้นเลย
เอ้แต่ มองอย่างนี้ก็เหมือนสตรอเบอรี่เหมือนกันนะ
อืม เนี่ยเหมือนลูกลิ้นจี่
เออ
อ่อนๆลูกเล็กอ่ะ
เออ เออ
เปลือกว่าเปลือกมันเหมือนกันเลยถ้าคนไม่รู้ก็
อืม
ไปเจอก็ว่าลิ้นจี่
อืม
เราก็จะว่าลิ้นจี่มันเปรี้ยวใช่ปะ
อืม
อืม
แต่ลิ้นจี่มันจะหวานนะทุกคนเนื้อเยอะ
อืม
นี้เนื้อน้อยแล้วเปรี้ยว
อืม
แต่ต้นหวานมันก็มี แต่มันจะหากินยากมากต้นหวานอะ
อืม อร่อย
ต้นหวานหากินยากมาก
นี่ อยากกินมาหลายวันแล้ว
อืม อยากกินมานานแล้ว
อืม
เพราะว่าคนชอบเปรี้ยวไง
อืม
อืม ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะหาของแซ่บๆมากินให้ดู
อ่าหาของแซ่บๆแล้วเราก็จะไปถ่ายคลิปเอาดอด้วย อืม
ช่วยเป็นกำลังใจและกดติดตามให้เราด้วย
อ่า
คอยดูเป็นกำลังใจให้พวกเราว่า เราจะถ่ายคลิปอะไรลง
เออ คอมเมนต์มาได้นะอยากให้เราถ่ายคลิปแนวไหนก็บอกมาได้นะทุกคน
อืม
อืม อืม
อืม
เปรี้ยวโดดเปรี้ยวโดดแต่อร่อย
เปรี้ยวของจริง
มะขอก็อร่อย
ใช่ เปรี้ยวจริง
อืม
ไม่จกตา อืม
โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย
อืม
นี่เราก็ขอลาไปกับ
มาขอ
ลิ้นจี่เปรี้ยวๆลิ้นจี่อีสานนี่เอง
อืมเปรี้ยวเหงื่อแตก
อืมโอเคบ๊ายบาย